สวัสดีครับ วันนี้ผมกับทีมงานจะมาเล่นเกมกินให้ได้ถ้านายแน่จริงกติกามีอยู่ว่าให้แบ่งคู่เป็น แปดคนสี่คู่ แล้วก็เป่ายิงฉุบกัน มันจะมีสองหมายเลข คนที่เป่ายิงฉุบชนะ จะได้เลือกหมายเลข อะไรก่อนก็ได้แล้วแต่เลย มันจะมีหมายเลขหนึ่งที่กินได้กับหมายเลขหนึ่งที่กินไม่ได้ครับ นะครับ ครับ
ขับเคียเลยขับเคียเลยนะแล้วไป
มาเราจะมาเอาแล้วออกแบ่งคู่กันแล้วนะครับ ไปสามสองหนึ่ง เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยยังยัง
สามห้า
เปลี่ยนไหมกำแบ
เออกำแบไหม
เออง่าย
อ่ามากำกับ
มาสาม
แบ
อ่ะ กำได้ หนึ่งสองสามสี่นู่นห้าไม่ได้
กำแบลูกกำแบ
เออนี่ไงครบแล้วนะเมื่อกี้พี่
ไม่ไม่
เนี่ยครบแล้วเนี่ยแบะสองคนออกไปเลย
กำใช่ปะ และคู่กันเลย
เอออ่ะออก
ตายแล้ว
เออ
คู่นะคู่กันนะ
ไปคู่กันไปแล้วปึ๊บ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว มาพี่เกมเราต้องคนหนึ่งดีคนหนึ่งไม่ดีอ่ะ
แล้วแต่ที่สักครู่ครับมา
ไป
พบกับ น้ำที่กินได้กับไม่ได้นะครับผมไป
ทำไมอะ
Two thousand years later.
เรียงเรียงคู่นั้นเลยไม่ใช่หรือ
ตัวแทนของแต่ละคู่เปล่าชุบเด็
ไม่ใช่หรือ
ส่งตัวแทนของแต่ละคู่ไปโอนนะเอาเดี๋ยวถ้าออกก็
คนแรก
เออคนแรก
ออกคนแรกเลย
มา
คนแรก
พี่เกมพี่ผมกับพี่ใคร
ไป
อ่ะ
ผมมา
สี่คนนะ
สามสอง
ยังไงนะเดี๋ยว
มันออกมา
น้อยออกใช่ไหม
แปลกแปลกสุดออกงี้เหรอ
ใช่
เริ่มจากไหนเริ่มจากสี่เริ่มจากหนึ่ง
หนึ่ง
เริ่มหนึ่งออก
หนึ่งเลย
ออกไปทีเรื่อยๆเลยมาสามสองหนึ่ง
จะเอากำแบ
ไอ้ กำแบกำแบกำแบดิกำแบ
น้อยออก อ้าวอ้าว
ก็แบมาแล้ว
กำแบ
กับ
ไม่
ก็แบมาแล้ว
มันคว่ำมาเมื่อกี้เนี่ยมันอ่ะเอาใหม่โอ้โหเสียวตูดแวบเลย
มามา อ้าวคนแรก
เนี่ยคนแรก
อ้าวชิบหายแล้ว
คนสอง
คนสอง
ฉุบแล้วล่ะ
อ่า
นะ
จบ
จบนะ
สามสอง
สุดท้าย
ได้เรา
แล้วแล้วสุดท้ายมันมันสามไป
Let's go ครับตอนชุบ
ไป
ใครเลือกแก้วไหน
เฮ้ยเห็นกล้องอะไรเลยเฮ้ยอ่ะ
อะไรดีวะ
อันไหนหนึ่ง
เฮ้ยเลือก
อะไรเดี๋ยว
หนึ่งหรือ
ดีๆ
หนึ่งหรือสอง
สอง
อันนี้หนึ่งอันนี้สอง
สอง
อ่า
อ่านี่หนึ่งนะถ้านับหนึ่งสองสามเปิดโฟมปุ๊บกินเลยนะโอ
หนึ่งสองนี่ไง
ปุ๊บปักนะ
เคหนึ่งสอง
สอง
สามเอาดิ
ใครวะ ใคร
เฮ้ยเอา
เก็บอาการ
เอาแจกได้
เก็บอาการ
เฮ้ยแจกได้เหรอ
เก็บอาการ
เฮ้ยใครอะ เฮ้ย
เก็บอาการ
เฮ้ย ไอ้คนนั้น
รอด
โอ้ ไอ้เหี้ย
พีคพีคตอนจบกูด้วย
เอ้า
ทีนี้
เอาคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นอะไรก็ รอลุ้นพวกมันสองคนนะครับ เอาฟังชุบ
เอาไปชุบ
หนึ่ง
สูงสูงหน่อยให้กล้องเห็นหน่อย เอ้ย
หนึ่งหรือสองนี่หนึ่งสอง
เอา สอง
อ่ะ
สองนะ
อ่ะตรงเอาตรงหน้าเลยใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะหนึ่งสองสามเอา
กินกินกินอึ๊บ ใครได้อะไร
ได้เลย
ใครได้
รอดรอด
อะไรกันเลยเลย
มาอ่านแล้วนะคู่ที่สามนะครับผมวันนี้
ไป
อ่ะฝังฉุบสูงๆหน่อย
สามสองหนึ่ง
เราจะบอกว่าโจทย์นะอ่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งให้รู้เองดีกว่า
อ่ะอยากรู้เองไงสีเหลืองๆแล้วกัน
อ่ะ
เบอร์อะไรเดีย
เหมือนกันด้วย
เบอร์สองดีกว่า
เอาไป
อ้าว
คนจะดวงดีกันเนาะ
หนึ่ง สอง
ปึ๊บนะถ้าไม่ได้บ้วนเลยนะ
สาม
ฝืน ปึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เฮ้ยรอด
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยโดน
อ้าว โดนหรือรอดยังไง
โดน
อ้าว
อ้าวโดนคู่ ไอ้ทีมงานแกล้งมา โอเค คู่ต่อไป ไปคู่ต่อไปเลยครับผม
เอาละครับ อันนี้จะเป็นคู่สุดท้าย จะเป็นน้ำสีอะไรไม่รู้
ยังไม่คู่สุดท้าย
เออ เกือบสุดท้าย มา มันมีอันนี้รองแชมป์ มา เริ่มเลยเป่ายิงฉุบไปเลยครับ
ไม่เป่ากำหนดแล้ว
หมดแล้ว
อุ้ย
เลิกกันแล้วเลิกกันแล้ว
เตรียมใจกันแล้ว
ใช่
สาม
เลิกกันแล้วก็
สองหนึ่ง เอ้า
มันจะออฟ
รอด กูรอด
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ เป็นไง
แบบซุปไก่ครับ ขาว
มันซุปไก่หรือ
เออซุปไก่
ไม่มีซีอิ๊ววะ
ล้างแล้วอ่ะ
อันนี้ทีมงานรู้เออ
ไม่น่าเลยไปทำเขาไว้เยอะไง
โอ้ยหมดขวดอ่ะ
เทหมดขวดอ่ะ
โอ้คัดเลยน้ำเฮียเลยเนี่ย
บันไลแน่นอนครับสองคนสุดท้ายบอกเลยว่า สวยมึงก็แดกอ่ะแค่นั้นแหละไปไปเลย
Nope.
เราจะมีสองคู่ที่รอด
เราก็จะมาโอละน้อยออกครับ หาคนสี่คนที่ดวงซวยที่สุดครับมา อีกสองน้ำนะก็ไม่รู้ว่าจะได้น้ำดีสองน้ำ หรือจะเป็นน้ำเหี้ยๆสองน้ำเลยก็ได้ มาดูกันครับผมมาโอละน้อยออกโอละน้อยออก
แม่
อ่าตอนนี้เราได้สอง สองคนครับผู้พิชิตน้ำอันยอดเยี่ยมของเรานะฮะจากช่อง FDP นะครับผมยืนข้างหน้าเลยครับยืนข้างหน้าเลยครับพวกคุณนะครับ
นี่คือคู่แรก
อันนี้
เหลือหนึ่งคู่
อ่าเหลืออีกหนึ่งคู่
ไปไปหลังกล้องหลังกล้องเลย
อ่าอีกหนึ่งคู่
พักพักพักตัวพักตัวนักกีฬาพักตัวนักกีฬามามามา
อ๋อ
อุ้ย
ไม่มีเออ
เฮ้ยเอางี้เอางี้เอางี้ถ้าใครออกหนึ่งคนแล้วก็ออกเลยรอดเลย
ได้
ก็จะเหลือไว้สี่คนเอ้ยเหลือไว้สองคนใช่ไหม
อ่าใช่
ค่อยๆออกอ่ะ ได้เลย
ได้เลยได้เลย แล้วแล้วนี่ครับ
คือคุยกันออกไม่ใช่เหรอ
นี่ครับคือสองคนสุดท้ายครับที่เข้าผ่านพิชิตรอบชิงชนะเลิศครับผมตบมือให้หน่อยครับผมเอ้ อีกสักครู่ครับผมเจอกันครับ
Nope.
อ่าครับ คู่ที่โชคดีของเรานะครับรวมถึงกูด้วยรอเลยต่อไปอ้าวมา
เฮ้ยผมอย่าเพิ่งหยิบหยิบแก้วไหนก็ได้ใช่ปะ
เฮ้ยฝั่งชุบเปล่าเลือกว่าเอา
จะเลือกเปล่าเอา
มาเป่ายิงฉุบมา
จะเป่าหรือไม่เป่า
เป่า อ่าสูงสูง ไอ้เชี่ยแพ้สองอย่าง จะสูงจะต่ำกูก็แพ้
อะไรเดีย
เชื่อพี่เบอร์สอง
หนึ่งหรือสอง
ฮะ
หนึ่งหรือสอง
นะเป็นไง
หนึ่งดีกว่า
โอเค ผมอยากได้สอง
จำไว้นะไม่เชื่อกูไม่เชื่อกู
มา
หนึ่ง สองไม่มองนะกระดกกินเลยนะสาม
ไหนอะ โอ้โห
โอ้โห ฉ่ำเลย
เป็นไว้เล่นแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยไว้เลยกู
ไม่โดนไม่โดน ลองแลกกันกินไหมเหลือนิดนึง
น้ำน้ำน้ำล้างล้างเร็วเร็ว ล้าง
พูดต่อไปกันเลยครับผม
เราจะค่อยๆจะเก็บอาการ แบบจิบน้ำชาแล้วเราก็จะบอกว่า
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็มาถึงคู่สุดท้ายแล้วบอกบอกเลยว่า ถ้าเป็นกูกูก็ไม่กินอ่ะ <laughs> หยอกหยอกเอานะฮะเอาเบอร์อะไร
พูดไม่ออกบอกไม่ถูกกูให้มึงเลือกเลย
กูได้กลิ่นลอยมาไงก็ไม่รู้อะ
แม่
เป็นเพื่อน
คิดคิดไปเองคิดไปเอง
กินซุปไก่ยังติดปากด้วยเลย
เอา
หรือกูกลิ่น
วัดใจ
เอา เอาเบอร์หนึ่งอะ
อ่าเบอร์หนึ่ง
หน้าเลยมะ
อ่าตรงหน้าเลยอ่าตรงหน้าเลยนะ เอาละครับ มาดูกันที่ว่าใครจะรอดหรือจะโดนทั้งคู่ครับหนึ่ง สองสาม ไปก่อนไอ้เหี้ยพ่นใส่ เฮ้ยมีคนรอดว่ะ
อูมามิ
เอาไม่หมดไม่หมดจิบไหมเจอไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เจ็บเหมือนช้า
กูไม่ไหววะเต้ย
โอ้โหฟาดเลยอะ มึงอะไร
น้ำเดิมเลย
ฝาดชิบหายเลย กูไม่น่าอมเลยสะอาดในปากกูอะ
ก็จบไปแล้วสำหรับเกมนะฮะ กินให้ถูกครับถ้านายแน่จริงสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยครับผมวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย